แกงฮังเลราชาอาหารเหนือทำยังไงวันนี้เรามาลองทำกันดูครับแต่ต้องบอกก่อนว่าผมเปลี่ยนแปลงวัตถุดิบนะครับให้ต่างไปจากต้นฉบับแต่รับรองว่าอร่อยมากยิ่งขึ้นครับเริ่มจากผมจะใช้ขาหมูนะครับในส่วนที่มันน้อยแต่ติดเอ็นเนี่ยนะครับและก็ตามด้วยพริกแกงฮังเลและก็ผงฮิมแลเนี่ยแหละครับคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วหมักทิ้งไว้สัก1ชั่วโมงครับส่วนพริกแกงฮังเลให้เพื่อนๆติดตามคลิปในวันพรุ่งนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับเราจะตั้งหม้อครับผมแล้วก็นำขาหมูที่เราหมักไว้แล้วกับเครื่องพริกแกงเนี่ยนะครับลงผัดให้หอมเลยล่ะครับเสร็จแล้วนะครับผมจะเติมน้ำให้ท่วมครับหลังจากนั้นคนให้เข้ากันแล้วรอให้เดือดครับผมหลังจากที่แกงเดือดแล้วนะครับผมจะปรุงรสด้วยนะครับน้ำกระเทียมดองนะครับน้ำตาลอ้อยนะครับแล้วก็น้ำมะขามเคี่ยวตามด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่ผมอบไว้แล้วนะครับคนให้เข้ากันเลยครับหลังจากนี้นะครับเราจะเคี่ยวนะครับจนกว่าจะงวดสักประมาณสัก1ชั่วโมงครึ่งขึ้นไปครับและผมก็จะหมั่นช้อนน้ำมันออกนะครับจะได้ไม่เลี่ยนจนเกินไปครับหลังจากที่ขาหมูเริ่มเปื่อยนะครับเราจะใส่นะครับขิงอ่อนซอยลงไปตามด้วยกระเทียมโทนแล้วก็น้ำมะขามเปียกเข้มข้นของมอคาเนี่ยแหละครับเพื่อตัดรสให้เข้ากันเพียงเท่านี้นะครับก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะครับแกงฮังเลราชาอาหารเหนือไม่ยาก ลองทำกันดูนะครับ